สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณมีจุดเด่นและพรสวรรค์ทางด้านใด คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ชะตาชีวิต จากการพยากรณ์ผ่านไพ่ทาโร่ยิปซี ซึ่งใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานจิต การพยากรณ์เป็นไปโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดวงของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นกรณีพิเศษ โปรดฟังอย่างมีสติพิจารณาตามไปด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จากหน้าไพ่10ใบ เราจะมาลองช่วยกันวิเคราะห์ดูนะคะว่า คุณที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณมีจุดเด่นแล้วก็มีพรสวรรค์ทางด้านใด หน้าไพ่ได้บ่งบอกถึง คุณมีลักษณะของความมีจุดเด่นและพรสวรรค์ที่มีศักยภาพ จะเห็นได้ว่าไพ่ The Love หมายถึงคุณได้สัมผัสมิติจิตใจจิตวิญญาณ อารมณ์ทางด้านต่างๆ ได้อย่างแยบคาย และจะเห็นถึงไพ่ราชาเหรียญ ซึ่งหมายถึงว่าคุณได้เคยสั่งสมบุญวาสนาบารมี และการทำทานอยู่ ซึ่งทำให้ชาติปัจจุบันของคุณ การเงินของคุณค่อนข้างมีความมั่นคง แล้วก็มีประสิทธิภาพ จะเห็นในเรื่องของการงาน คุณจะได้รับโอกาสได้รับทำงานอย่างที่ค่อนข้างจะดีงาม แล้วก็เป็นไปอย่างที่จิตใจของคุณคาดหวังไว้ ซึ่งคุณจะออกทำงานออกมาได้อย่างเต็มที่ แล้วก็เต็มความสามารถ ไม่ว่างานสิ่งใดก็ตามที่เข้ามาหาคุณ ถ้าถึงมือของคุณแล้ว ผลงานชิ้นนั้นจะต้องออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย จะหนักจะเบาแค่ไหนคุณก็สามารถรับมือกับมันได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าในเรื่องของบุญบารมีที่คุณสั่งสมไว้ในอดีตชาติ ที่ส่งผลมาให้คุณในชาติปัจจุบันนี้ คุณก็เคยได้ฝึกการเจริญสติ เจริญเมตตา เจริญภาวนามาถึงขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับชาติในปัจจุบันนี้ที่คุณจะมาต่อยอดการสั่งสมบุญบารมีของคุณค่ะ เรามาดูวิถีของการใช้ชีวิตของคุณนะคะว่าคุณที่เกิดในวันพฤหัส คุณจะต้องมีสติให้ตั้งมั่น ไม่อย่างนั้น โอกาสที่คุณจะลุ่มหลงทางด้านโลกธรรม8ที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญต่างๆ ที่โอกาสที่คุณจะได้รับมันค่อนข้างเป็นไปได้อย่างสูง หากว่าคุณยึดติดกับลาภยศสรรเสริญต่างๆที่เข้ามาหาคุณ การเกิดอัตตาตัวตนในตัวคุณก็จะเกิดขึ้น มีการยึดติด เมื่อสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา มันก็ต้องมีดับซึ่งเป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาติ แต่การยึดมั่นถือมั่น การมีอัตตาตัวตน เมื่อถึงเวลาที่บางสิ่งบางอย่างสูญสลายไปแล้ว แต่คุณยังไม่รู้จักการปล่อยวาง นั่นคือคุณกำลังนำความทุกข์มาแบกไว้ค่ะ ทีนี้เราจะมาลองคุยกันดูนะคะว่า หากคุณจะต้องทำการงานหาเงินของคุณ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่คุณเสาะแสวงหามาได้ด้วยพรสวรรค์และความชำนิชำนาญของคุณ จะเห็นได้ว่าคุณมีความขยันขันแข็ง คุณมีสติปัญญาอันเป็นเลิศ คุณสามารถสร้างเม็ดเงินเม็ดทองได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ สติปัญญาของคุณยิ่งใช้ก็ยิ่งออกมา ยิ่งใช้ก็ยิ่งทำให้คุณมีแรงบันดาล แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากมาย หากคุณได้ฝึกการปล่อยวางอัตตาตัวตน จิตใจของคุณจะยิ่งสดใสขึ้น แรงบันดาลใจต่างๆ อารมณ์ต่างๆ มันเกิดจากจิตใจที่แยบคาย นุ่มนวล อ่อนหวาน สดใส ค่ะ ทีนี้เราจะมาลองคุยดูกันนะคะว่า สำหรับคุณที่เคยปฏิบัติธรรมมาแล้ว แล้วก็เคยสั่งสมบารมีธรรมมา ในชาติปัจจุบันนี้ คุณควรจะต่อยอดอย่างไรกันบ้าง คุณลองสังเกตตัวคุณเองนะคะว่าคุณมักจะหาทางที่จะให้ตัวเองได้อยู่กับความสงบ เพราะว่าความสงบมันเป็นการฟื้นฟูจิตใจของคุณให้สดใสและก็สว่างขึ้น ประกอบกับการที่คุณได้ฝึกทบทวนบทบาทของตัวเองในสิ่งที่ผ่านมา ในสิ่งที่คุณทำลงไปในอดีต หากว่าจิตใจคุณสงบร่มเย็นดีแล้วนะคะ ให้คุณกำหนดทำสมาธิโดยการหาพื้นที่ส่วนตัวของคุณสักมุมหนึ่งในบ้าน หลักการของเราก็คือ การศึกษาปฏิบัติธรรมตามสายปฏิจจสมุปบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำว่าคุณควรที่จะได้สั่งสมสุตตะ พระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงนะคะ การอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับลมหายใจทำให้สติของคุณตั้งมั่นขึ้น แล้วคุณจะสังเกตได้ว่า เมื่อสติคุณตั้งมั่นขึ้น คุณจะเห็นความคิดของคุณหลั่งไหลออกมา แต่เราไม่สนใจความคิดค่ะ เราจะทิ้งละนันทิกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หากลมหายใจของคุณละเอียดลงไปเรื่อยๆ เราจะเห็นอารมณ์เกิดขึ้นกับตัวของคุณ ซึ่งหลักการเดียวกัน เราจะไม่สนใจอารมณ์ต่างๆ เราจะกลับมาอยู่ที่สติตั้งมั่น ละนันทิให้ไวค่ะ หากคุณเห็นการเกิดดับอยู่เป็นกระแสในการฝึกการทำสมาธิ นั่นเรียกว่าสายปฏิจจสมุปบาท การเห็นเกิด เห็นดับ ทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยของมัน มีเหตุมันก็เกิด หมดเหตุมันก็ดับ มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง สรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เป็นเช่นนี้เหมือนเหมือนกัน หากคุณได้เห็นอริยสัจสี่ การปล่อยวางของคุณก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติ สติของคุณก็จะพัฒนาความตั้งมั่นขึ้น อารมณ์ต่างๆ ความคิดต่างๆ ก็จะไม่มีอิทธิพลสำหรับคุณ แต่เราจะนำเอาจิตที่เราพัฒนาแล้ว แยบคายแล้ว เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวคุณเองค่ะ หากว่าคุณได้ศึกษาขั้นละเอียดขั้นลึกซึ้งนะคะ ลองเข้าไปศึกษาในเรื่องของจิตมโนวิญญาณดูนะคะ คุณจะทำความแยบคาย แล้วก็ได้ฟังธรรมอันเป็นธรรมแท้ ซึ่งเป็นคำกล่าวจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการได้ต่อยอดบุญบารมีในชาติปัจจุบันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ โอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์มีน้อยเหลือเกิน โชคดีแค่ไหนแล้วคะ ชาตินี้ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ลองเข้าไปศึกษา ลองเข้าไปทำความเข้าใจ ลองเปิดใจศึกษาดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าชาตินี้ของเราเกิดมาคุ้มค่าเหลือเกินค่ะ สำหรับคนในวันพฤหัสนะคะ หากว่าคุณมีจิตใจแยบคาย คุณจะสัมผัสถึงมิติต่างๆด้วย ซึ่งมิติตรงนี้เป็นมิติของจิตวิญญาณต่างภพต่างภูมิ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องต่อจากคุณมาจากกรรมในอดีตก็ได้ คุณก็ต้องแผ่เมตตาให้กับพวกเขาเหล่านั้นไป ให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ไปอยู่ในภพภูมิใหม่ ให้เขาได้ไปเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือเป็นเทวดาที่มีโอกาสได้รับฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วจิตใจคุณจะนุ่มนวล มีปิติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ